ไก่กับมาว่างใส่หนังสือนั่นน่ะ
เอาข่อยสิเจ้ายกตับไก่เนาะ
นี่
เอายกตับไก่ข่อย
เอาโยกโยกตับไก่
เอาแม่พระเอกนี่นี่มาซื้อกับข้าวมาซื้อเจ้ามาซื้อหยังแม่หอย
ค่ะ ซื้อ ซื้อตับไก่ซื้อตับไก่แบบผัดกะเพรา
ให้ลูกชายเจ้าบ่
ค่ะหุ่นแม่แม่ใหญ่นี่
อืม บักกอเราก็มาซื้อได้อย่างนี้ซื้ออยู่ร้านแม่ตึ๋มนี่ล่ะจ้า ซื้อหลายอย่างเอ้าหอย
หลายอย่าง
พุ่นน่ะซื้อหลายอย่างซื้อบักกอซื้อเราออกมาเช้าเราดินี่สวยแล้ว
เศร้าดิเศร้าดิ
สวย
<laughs> แม่พระเอกนำวิหคคือหยังเก่าเพิ่นเปลี่ยนหยังเก่าแม่หอย
ฮะ
เพิ่นเกียเปลี่ยนหยังก่อหมอลำคณะหยังก่อซุมื้อ
เสียงวิหก
โอ้เสียงวิหคแม่เราก็สวยสวยยังสาวอยู่จ้า
บ่แม่นน้ำสิเสียง
<laughs> เราสิมาซื้ออาหารไปทำให้ลูกชายเรากินนี่ล่ะ
มัน
เอาแม่กบคือมืดแท้หึทางนั้นทางนั้นแม่หอยแกล้งแกล้งเด้
ตรงทางนั้นมันจะคึมแม่
บ่นี่มันแสง
อืม
เอาใส่ถุงได้ไปแม่
ใช่ไหม
แม่คีบเอาไป
อันนี้แม่กบบ้านคอค่ำคือกันมาซื้อคือกันจ้า
จ้ามาซื้อแนวกินค่ะ
เอาแม่หอยเอาใส่
ค่ะ
พุ่นน่ะแม่หอยเราคนสวยก็ดอก
สวยหลายอย่าง
ซื้อหลายอย่าง เป็นเงินนั่น ร้อยแปดสิบห้าบาทแม่หอย แม่หอยเราก็ยังงามคือเก่าอยู่นั่นล่ะ
จ้าพ่อแม่
อืม มาซื้อประจำคือกำนันแพร่วานล่ะ
ร้านประจ
<laughs> เส้นก็มาเส้นอยู่นี่แล้วว่าซื้อก็มาซื้ออยู่นี่
เส้นกับมาเส้นอยู่นี่ซื้อกับมาซื้ออยู่นี่
เออซื้อก็มาซื้ออยู่นี่ แปดสิบห้าบาททอนสิบห้าบาทได้แม่หอย
หา
ค่ะ
จ้าขอบคุณมากเด้อแม่หอยเด้อ
มาอุดหนุนประจำนะ
จ้ามาอุดหนุนประจำมีหยังกินก็แถมไปให้เล่าไปพูดเล่าหิวมาลงตรงนั่งแล้วความสิเมียพุ่นน่ะ <laughs> ปอกกี้เล่าไปใส่โว้ปอกกี้เล่า อืม
<laughs>
<laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อแม่หอยเอ้ยเรากำลังไปพุ่นน่ะ
สิมีเวลาไปเป็นให้เพิ่นบ่ล่ะ
<laughs> มื้อนี้ก็ผักหลายคือเก่าล่ะจ้าเอ้ยมีหมาสุอย่าง
ไม่กินยาก
พุ่นหนทาง
พระเอกร้องก็บ่เอาแม่นบ่
อยู่ใกล้ๆกันไม่ยาก
<laughs> แม่หอยเจ้าขี่รถหยังมา
จักรยานไหม
โอ้จักรยานคู่หูเล่าล่ะกำลังสิออกไปแล้วเล่าน่ะ
มอไซค์ว่าเป็น
<laughs> ขี่ออกไปก็สิถ่ายรูปให้เบิ่งตอนขี่จักรยานนี่ แม่หอย ขี่ออกไปแล้วกำลังสิเมียเดินั่นเราไปขึ้นรถแล้วแล้ว <laughs> พุ่นน่ะ ไปแล้ว
จักรยานคู่ชีพแล้วนั่นล่ะ
<laughs> จักรยานเราเห็นแต่ก้นเรานั่นบ่เห็นหัวข้าผ่าแล ไปขอบคุณหลายๆเด้อแม่หอยเอ้ย แม่กบกับบ้านคอค่ำคือกันเรามาซื้ออยู่นี่จ้าเราซื้อหยังแหน่บุซื้อหยังแหน่แม่กบ
จ้า มาประจำค่ะ ซื้อข้าวปุ้น
โอ้ข้าวปุ้นยี่สิบห้าบาทจ้าหอมสิบบาท
จ้า หอม แล้วก็แตงค่ะ
บักแตงยี่สิบบาทจ้า
จ้า
ข้าวปุ้นยี่สิบห้า หอมสิบบาท บักแตงยี่สิบบาท เป็นห้าสิบห้าบาทจ้าแม่กบ
เอาอันเงินร้อยให้แล้วค่ะ
จ้า คลิปนี้เก็บไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณมากจ้า